จะหยุดทำไม ในเมื่อไปต่อได้กับสิ่งที่ดีกว่าเดิม Systema กล้าเปลี่ยนทั้งซีรีส์แปรง Gen S แปรง Gen ใหม่ พร้อมเทคโนโลยีที่เข้าใจทุกช่องปาก เราเปลี่ยนแล้ว คุณล่ะ
นี่คือ costume ใหม่ของฆาตกรวันนี้ บุหรี่ไฟฟ้า ไม่ว่าจะสวมชุดไหนก็ร้ายจัด ไม่ตายหรอกวันนี้ แต่สมองอาจพัฒนาช้า ยอมแลกปะ นี่คือการทดสอบสายฉีดซันวาเจ็ต
เจ็ด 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 ทนจัง
แต่ให้สายน้ำที่นุ่มนวลซันวาเจ็ตแข็งแกร่งแต่นุ่มนวล
กล้าเสิร์ฟให้ลูกค้าได้ยังไงครับ ผมรับไม่ได้
อาหารเช้าพร้อมแล้วนะครับ ที่รัก
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force
มาม่าโอเครสพะแนงเนื้อ
แพงนะพะแนงเนื้อ
ไม่ว่าจะผัดหรือจะทอดทุกคนเขาใช้และติดใจ ทั้งแม่บ้านร้านตามสั่งเชฟใหญ่ยังเลือกใช้
จะซื้อน้ำมันต้องท่องให้ขึ้นใจมรกต รับรองจะติดใจ
มาม่าโอเครสทาโกยากิ
อ๋อทาโกยากิ
กาสุงต้มปตทดูที่ซีลทองซีลทองของแท้ต้องกาสุงต้ม
คุณภาพและความปลอดภัยที่เราใส่ใจดูแลอย่างดี
ก๊าซหุงต้มปตทดูแลอย่างดีดูที่ซีลสีทอง
ขวดใหม่เป๊ปซี่ซ่าเต็มสิบสิบบาทห้ามพลาด
พ่อเธอปะ ไปพ่อ ผู้ใหญ่ฟันผุเยอะขึ้น ก็พ่อบีบน้อยไป ผู้ใหญ่ต้องบีบเต็มแปรงคอเกตมีแคลเซียมและฟลูออไรด์คูณสองช่วยป้องกันฟันผุ
สวัสดีครับฟาร์มเฮาส์ครับ
หอมนุ่มฟูเด้งทุกเช้า
ฟาร์มเฮาส์ลุคใหม่ส่งความสุขหอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
ยาหม่องน้ำเสี่ยงเพียวอิ๋วบรรเทา
ได้เหรอ
ได้ ถ้าไม่ได้ ก็ไม่อยู่มาถึงหกสิบปีหรอก
จริง
ยาหม่องน้ำเสี่ยงเพียวอิ๋วสูตรหนึ่งมีแบบลูกกลิ้งด้วย